สวัสดีครับผมต๊อบ BLACKSHEEP นะครับและตอนนี้ก็อยู่ที่ Big Mountain 2020 นะครับผมและนี่คือรายการ How to Cool Kids นะครับ โอเคแล้ววันนี้นะครับสำหรับใครที่ตัด skinhead นะครับผมจะมาสอนวิธีป้องกันตัวเวลาโดนคนล้อหรือว่าวิธีการป้องกันตัวจากแดดหรือว่าอะไรต่างๆนะฮะบางครั้งการตัด skinhead เนี่ยมันเป็นเรื่องที่เราไม่ได้ซีเรียสนะแต่มันเป็นซีเรียสบนหัวคนอื่นนะครับเพราะว่ามันงงมากล่าสุดผมตัด skinhead แล้วผมไปเข้าห้องน้ำที่โรงแรมโรงแรมหนึ่งแล้วผ้าห้องน้ำมันเป็นสีส้มผมก็พาดมาพาดแล้วผมก็พาดมาผืนหนึ่งที่เป็นผ้าเช็ดหัวแล้วผมก็เดินออกมาข้างนอกด้วยความที่ผ้ามันเป็นสีส้มแล้วผมหัวก็ล้านอยู่แล้ว ผมก็เดินไปเฮ้ยมึงไปอาบน้ำมันดิเรียกคนอื่นน้องๆในวงพวกเนี้ย แล้วมันก็ถ่ายรูปผมแล้วมันก็เอาไปลงในแฟนเพจคนกดไลค์กันประมาณโห20,000กว่าคนแล้วล้อผมเป็นพระอะไรเงี้ยเอารูปผมไปตัดต่อเป็นสวัสดีวันจันทร์อะไรเงี้ยผมเป็นพระอะไรเงี้ยตลกมาก แล้ววิธีการป้องกันตัวที่แบบว่าถ้าเกิดคุณเป็นคนหนึ่งที่ตัด skinhead แล้วโดนล้อเหมือนพระนะครับผมแนะนำให้ใส่หมวกอย่างงี้ก็ได้เนี่ยใส่เข้าไปในหัวอะไรเงี้ยอย่างน้อยก็ป้องกันหรือว่าไม่ก็อย่าไปโกนให้เรื่องหมดอ่ะเพราะว่าเราอาจจะต้อง fade นิดนึงให้มันแบบว่าปลอดภัยหรือว่าให้คนมองมาเออมึงไม่ได้โกนหัวเว้ยอะไรเงี้ยสุดท้ายแล้วก็ ถ้าใครตัด skinhead ผมเข้าใจคุณนะบางทีคำว่าพระกับคำว่า skinhead แต่แฟชั่นมันห่างกันแค่เส้นบางๆ <laughs> ฝากติดตามใน IG ผมด้วยนะครับผม tobblacksheep นะครับผมขอบคุณครับสำหรับการเตรียมตัวมา Big Mountain นะครับผมตอนนี้มันอยู่ในช่วงโควิดเนาะให้คุณเตรียมผ้าปิดปากมาแล้วก็ face shield อะไรก็ได้นะครับผมเพราะว่าคนปีนี้เยอะมาก ไม่ว่าปีไหนก็แล้วแต่ผมว่าผ้าปิดปากก็ยังสำคัญอยู่ดีนะไม่ว่าจะฝุ่นละอองหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ยังไงก็ save ตัวเองด้วยนะครับผมแต่ถ้าใครไม่มาปีนี้ก็บอกเลยว่าพลาดอาจจะติดโควิดได้ด้วย
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับผม จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกัน กดหน่อยดิ กดหน่อยดี ไหว้ละกดเถอะ กดกระดิ่งด้วย กดมาให้หมดอะ ตรงที่บอกไปเนี่ยมันไม่ได้เหนือบ่ากว่าแรงเลย นะกด Subscribe อะ แล้วกดกระดิ่งอะ โหใจคอจะดูอย่างเดียวเลยเหรอ ขอร้องอะ กดเถอะ ได้โปรดนะ กดได้แล้วกดเถอะขอร้อง ขอร้องกดได้ไหม ใจคอจะดูอย่างเดียวเลยเลอกดเถอะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับผม จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกัน กดหน่อยดิ กดหน่อยดี ไหว้ละกดเถอะ กดกระดิ่งด้วย